พิธีบวงสรวงฉบับล้านนา บวงสรวงคือคำกล่าวที่ใช้ในการสวด หรือท่องที่มีทำนอง ในประเพณีและพิธีกรรมทางล้านนา ที่แสดงถึงความเคารพยำเกรงในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนเป็นคำกล่าวในการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ มารับรู้และก็เป็นประจักษ์พยาน ในการดำเนินประเพณีและพิธีกรรม เพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายหรือตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ ให้มีความราบรื่นร่มเย็น บ่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินการ
ใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วพลาดผิดประการใดด้วยกายและวาจาด้วยใจก็ดีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน จวบทุกวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจ
ตัวอย่างที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ เป็นพิธีการบวงสรวงฉบับล้านนา ที่จัดพิธีขึ้นณองค์พระธาตุขุนหาญ สำนักสงฆ์ขุนหาญลานธรรม ชุมชนบ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงราย เพื่อจัดงานบุญปอยหลวงเฉลิมฉลององค์พระธาตุขุนหาญลานธรรม เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีปนานสมชัยแสนธิเป็นเจ้าพิธีดำเนินการ
พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร บุคคลพรานศัตรูหมู่มารจงพ้นจากตัวของข้าพเจ้า
การบวงสรวง คือพิธีทางพระพุทธศาสนา ที่ท่านโบราณคณาจารย์ได้กระทำ เพื่อเป็นการยอมรับนับถือท่านผู้มีพระคุณยิ่งใหญ่ในชีวิต มีพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์สาวก เทพไทยเทวา คุณบิดามารดา อาจารย์ทุกๆพระองค์ทุกๆชาติ รวมทั้งพระภูมิเจ้าที่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระยายมราชที่เคารพ ท่านผู้ใหญ่ทั้งสามโลกธาตุ
สิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระกรรมฐานแปด
ขึ้นชื่อว่าการบวงสรวง คนส่วนมากจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพิธีกรรมทางพราหมณ์ บวงสรวงก็เป็นภาษาพราหมณ์สมัยพุทธกาลก็เป็นภาษาบาลี ส่วนภาษาไทยแปลว่ายอมรับนับถือท่านผู้มีพระคุณ นั่นก็คือพระรัตนตรัยพระพรหมเทวา ผู้เป็นใหญ่ดูแลโลก ดูแลคุ้มครองผู้ที่มีบารมีบ่ให้ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุจากภัยร้ายจากภัยธรรมชาติ เป็นพิธีการบูชา พระพุทธคุณความดีของท่านที่มีคุณความดีต่อสรรพสัตว์ทั้งสามโลก
ทางศรีวลีจะม หาเถดังอหังวันทามิ
จุดประสงค์ของการบวงสรวงมีมากมายหลายข้อก็แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละท่านที่จะบวงสรวงเพื่ออะหยัง ก็จะตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญผู้มี พระคุณผู้เป็นใหญ่ ถ้าศาสนาพราหมณ์ก็จะบูชาพระพรหมเทวาอารักษ์ ถ้าเป็นชาวพุทธก็จะอัญเชิญสิ่งที่เป็นผู้ใหญ่สูงสุดก็คือองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอริยสาวกทุกพระองค์เบื้องบน พระนิพพาน คุณพระบิดามารดาทุกๆชาติ เทพ พระเจ้าพรหมเทวดาที่ดูแลคุ้มครองป้องกันทั้งสามโลก
วันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเจมินะโมพุทธายะ
เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วตามที่เฮาได้ตั้งใจอัญเชิญด้วยความเคารพนับถือด้วยใจจริง ขอให้ท่านช่วยเหลืองานใหญ่ๆที่เฮากระทำบ่ว่าจะเป็นการสร้างวัดสร้างวา สร้างบ้านสร้างตึกเป็นต้น ก็จะย่างให้ผีวิญญาณคนสัตว์ ได้เห็นพระท่านมาได้ร่วมอนุโมทนายินดี เมื่อได้เห็นแสงสว่างจากท่านผู้บริสุทธิ์ผู้มีปัญญาบารมี มีความสุขสดชื่น โลกก็จะบ่วุ่นวายเดือดร้อนจนเกินไปสรรพสัตว์จะอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็น
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา
พิธีการและขั้นตอนการบวงสรวง ก็จะมีการจัดวางโต๊ะบวงสรวง จัดวางเครื่องสักการะบูชา โดยบายศรีเทพและบายศรีพรหมอยู่ด้านหน้า ตรงกลาง ส่วนบายศรีปากชามอยู่สองข้าง แจกันดอกไม้ ถัดจากบายศรีปากชามหัวหมูอยู่กลางไก่ต้มปลาต้มหนึ่งอยู่ด้านข้าง ผลไม้รากไม้ขนมเผือกมันจัดตามสมควร นอกจากนั้นก็ยังมีเชิงเทียนซองกระทูบ กระถางธูปหนึ่งวางเหมือนโต๊ะหมู่บูชา กำหนดการการบวงสรวงจะต้องบ่เกินเวลาสิบโมงเช้า เพราะหลังจากเวลานี้กล่าวกันว่า เหล่าเทวดาจะไปประชุมกันหมด เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเจ้าพิธีจุดธูปเก้าดอกปักไว้กระถางธูปสำหรับเจ้าพิธี แยกกระถางธูปสำหรับเจ้าพิธีและผู้ร่วมพิธีคนละกระถาง ผู้ร่วมงานจุดธูปเก้าดอกบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันกล่าวนะโมพร้อมกันสามจบ กล่าวชุมนุมเทวดากล่าวอัญเชิญ เจ้าพิธีจุดธูปสิบหกดอกอัญเชิญเทพ พรหมเทวามารับเครื่องสักการะจุดกำยาน ในระหว่างพิธีการอาจจะมีการลำอวยพรลำถวาย หรือว่าเปิดเทปดนตรีไทยจนกว่าธูปจะหมด เจ้าพิธีกล่าวส่งเทพพรหมกลับวิมาน เมื่อลาของบวงสรวงแล้วสามารถนำเครื่องสักการะบูชา ข้าวปลาอาหารผลไม้รากไม้มาทานได้ตามอัตภาพ พิธีการบวงสรวง จึงเป็นอีกหนึ่งพิธีที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวเมืองเหนือล้านนา ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายร้อยปี เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ถ่ายทอด ไปยัง รุ่นลูกรุ่นหลาน ได้ซึมซับเอาสิ่งดีๆงามๆของบรรพบุรุษแล้วก็ช่วยรักษาอนุรักษ์ สืบต่อไปอีกนานเต้านาน
ธรณี พุทธสัพพิพธรณี ต้องสลวยมีหน่วยนานำ พันชูบูชาศาสนา สัมมาผู้มารภัย ธรณีนี้มีเป็นพยาน สัตตาเกสีตาโต โสตังปวัตตันติและธรณีลูกมีบูชายกราบวันทา บูชาคุณ องค์เทวีพระธรณียกราบวันทา บูชาบูชาเทิดคุณ องค์เทวีแม่ธรณีต้องการเสียงสา ทรงสรางยิ่งยศยอคุณบารมีที่คุณหนุนส่งให้เจริญ พระขอพระวันทาพระขอพระบูชาพระขอพระบูชาบารมีข้าเจริญ
จะไปนี่กัน